สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนดิฉันมาดามมองปะแลงกระยองสีเอิญนะครับวันนี้ค่ะดิฉันจะมาสอนทำทรงผมที่ไม่เหมือนใครและไม่เคยมีใครทำมาก่อนบนโลกใบนี้เฟี้ยวไหมล่ะคะเอ้ย เออดูจบแล้วเอาไปทำตามกันได้นะจ๊ะ
ห้าห้าห้า Infinity
ถามจริงนะครับเพื่อนๆเดินออกไปข้างนอกเคยเห็นมีใครทำผมทรงนี้บ้างไหมคะมาดามเอาหัวเป็นประกันเลยนะคะว่าไม่มีแน่นอนค่ะแต่ตรงนี้ก็ต้องพูดว่ามาดามมองกระแลงปะยองซีเออเอ้ยชื่ออะไรลืมแล้วมาดามมองกระลองปองแกง <laughs> เอาพูดแบบธรรมดาดีกว่านะครับอ่ะอะไรครับคืออันนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดเองหรอกครับแต่ผมไปเจอมาจาก TikTok นั่นเองครับถึงวิธีการทำทรงผมแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน้ำพุเป็นต้นคริสต์มาสเป็นผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะแต่โคตรเท่ครับซึ่งคนผมยาวเท่านั้นครับทำได้คนผมสั้นแบบคุณผู้ชายทั่วๆไปหมดสิทธิ์นะจ๊ะ <laughs> ตรงนี้ถ้ามองตรงๆมันปิดบังอยู่แต่จริงๆมีความลับอยู่ ใช่แล้วครับผมเจอมาจาก user ท่านหนึ่งใน TikTok นะครับนั่นคือ user ชื่อว่า เอส หนึ่ง เก้า หก ซี เอ็ม ครับคือคือเรียกว่านี่คือความสูงเขาเรียกว่าไงไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาได้ลงวิดีโอสอนทำทรงผมสุดเฟี้ยวอันนี้ครับดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับก็คือเป็นวิธีการทำทรงผมนูนอย่างนี้โดยใช้ขวดน้ำนั่นเองครับเอาขวดน้ำยัดไปข้างในแล้วก็ผูกแค่นั้นจบเลยเสร็จครับผมก็ลองทำดูบ้างครับปึ้งมองด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะได้ครับแต่ถ้ามองด้านข้างดีๆครับมันขวดน้ำมันโผล่มา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะผมมุมผมน้อยหรือว่ายังสั้นไปหรือว่ายังไงนี่ขนาดผมใช้ขวดขวดเล็กนะขวดน้ำอัดลมขนาดเล็กกันนะครับนี่ในคลิปวิดีโอเขาเป็นขวดน้ำอัดลมอันใหญ่เลยนะเขาแบบเขาใส่ได้แต่ของผมแค่อันเล็กนี่ก็เกือบจะปิดไม่หมดแล้วนี่ถ้ามองด้านข้างเห็นชัดครับผมไม่ต้องเอาเหลือปลายด้านหน้าเนี่ยเอามาปิดไว้เวลามองด้านหน้าจะได้ไม่เห็นอ่า แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแบบบังตาตลอดเวลาเลย ก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะครับแต่อยากจะบอกเลยว่าการทำแบบเนี้ยไม่ง่ายเลยนะผมไม่สามารถทำคนเดียวได้เมื่อกี้ผมลองพยายามทำเองดูทำยังไงก็ไม่ได้จริงๆต้องให้แฟนผมมาทำและสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญบนหัวนี่ครับผมเอาอันนี้มาปิดไว้จริงๆมันเห็นนี่เห็นหัวขวดน้ำเห็นไหมผมก็เลยเอายางอีกอันนึงที่เป็นสีสวยๆหน่อยมาครอบปิดไว้ปั๊บอ่าปิดบังไว้จะได้ไม่เห็นจะได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นดอกไม้อะไรอย่างนี้ครับ <laughs> อันนี้กันเดี๋ยวผมแกะออกใหม่แล้วเดี๋ยวทำใหม่ให้ดูครับเพื่อมันจะได้เห็นถึงวิธีการทำครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยกว่ามันจะได้อย่างเงี้ยมันไม่ง่ายเลยนะถ้าเมื่อกี้ที่ทำก่อนที่จะเริ่มถ่ายคลิปก็พลาดไปแล้วทำไม่ได้ครับให้แฟนผมทำคราวนี้ลองทำใหม่ทำด้วยตัวเองเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับมาเดี๋ยวแรกแกะก่อนอึ๊บ เอ้ย แฟนบอกพูดไงเนี่ย อ๋อไม่รู้เอาขวดออกก่อน <laughs> เออผูกเข้ากับฝาขวดอย่างนี้เออจริงๆทรงนี้ก็เท่แล้วนะไม่ต้องไปทำใช้ขวดเดี๋ยวเลยก็ได้นะครับ <laughs> อยากจะไว้ผมยาวแต่เกิดมาเป็นคนผมน้อยซะเหลือเกิน อ่ะโอเคฮึบอ๋อเป็นไงหน้าเทพบุตรเปิดออกมาแล้วครับ <laughs> อ่ะเนี่ยสำหรับขวดนะครับในคลิปวิดีโอเขาจะขวดขนาดนี้ขนาดใหญ่ๆเลยนะครับผมจะขวดขนาดนี้ยังปิดไม่มิดครับโอ้โหโอ้นี่เขาต้องผมหนาขนาดไหนครับเขาถึงจะสามารถใช้ขวดนี้ได้ครับสุดยอดเลยครับผมใช้ขวดนี้ยังปิดไม่หมดเลยยังมองเห็นขวดอยู่เลยอ่ะเอออ่ะมาลองทำมาดูครับขั้นแรกครับในคลิปวิดีโอที่เขาทำนะครับผมก็ต้องเอียงผมมาอย่างนี้ก่อนนี่คือข้อไม้ผมมันลงมาให้หมดแบบนี้ก่อนนะครับพอผมลงหมดอย่างนี้ครับก็เอาขวดจริงๆอ่ะคือต้องเอาขวดใส่เข้าไปตรงกลางระหว่างผมครับแล้วผมม้วนปิดหมดอย่างนี้นึกออกไหมนี่ปิดหมดอย่างนี้ไม่ให้มันเห็นครับแต่คือน่าจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนผมน้อยมั้งครับก็เลยไม่สามารถปิดแบบนั้นได้ผมจะพยายามปิดเฉพาะด้านหน้าอ่ะนึกออกแบบว่าเอาเป็นอย่างนี้พอมันตั้งขึ้นอย่างนี้ปุ๊บขวดมันอยู่ข้างหลังนี้อ่าแบบนี้จะได้ไม่เห็นขวดอะไรประมาณนั้นนะครับแต่มันยากมากเลยนะครับการทำตรงนี้ไม่ง่ายไม่หมูเลยนะครับเนี่ยคือมันอย่างเงี้ยครับด้านหลังจะเห็นขวดก็ช่างมันครับขอด้านหน้ามิดชิดก็เป็นพอนะครับ อ่ะยางขาดซะงั้น โอ้โหเห็นไหมเห็นถึงความยากมันไหมครับเนี่ยมันทำด้วยตัวเองคนเดียวอ่ะมันมองไม่เห็นไงเราต้องก้มหัวด้วยแล้วต้องจับด้วยต้องผูกด้วยกลายเป็นแบบยากพลาดไปหมดเลยมันยากจริงๆนะเอาใหม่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 ตัวนี้ที่สำคัญเลยคือต้องดึงผมให้ตึงก่อนนะครับพอดึงผมตึงปุ๊บแล้วก็ สวมเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยได้ได้ได้อ่านี่ครับเออฮ่าทำให้ตัวเองได้นะครับว้าวเป็นไงเฟี้ยวป่ะอ่า อย่างเท่อะแต่มันต้องมีมุมของมันอยู่เหมือนอย่างเงี้ยครับอย่างนี้จะไม่เห็นจะเท่ครับแต่พอหันข้างปุ๊บ เอ้ยอะไรอะเห็นนะอ่าถ้าหันอย่างงี้พอได้พอได้หันอย่างงี้ต้องหันประมาณนี้ถึงจะสวย <laughs> ต้องทำใจครับเกิดมาผมน้อยก็ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรก็เท่านี้แล้วกันเนาะ <laughs> เยี่ยมเดี๋ยวก็โพสต์ลง Facebook ซะหน่อยนะครับรูปสวยๆอย่างนี้แหม่ อ่าเรื่องอย่างนี้เลยเดี๋ยวโพสต์ลง Facebook นะครับทั้งเพจทั้ง Facebook ส่วนตัวของผมเลยยังไงเข้าไปดูรูปได้นะครับอย่างนี้ <laughs> เอออะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยทำได้จริงเฉยเลยครับอ่ายังไงเพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูได้นะครับผู้ชายทำได้เฉพาะคนผมยาวนะครับส่วนคุณผู้หญิงทุกคนถ้าเกิดมีผมเยอะหน่อยทำไปเลยครับถ้ามีผมยาวกว่านี้เยอะกว่านี้เอาขวดใหญ่ไปเลยครับมันจะสูงยิ่งขึ้นไปอีกแบบอย่างเฟี้ยวเลยอันนี้ได้แค่เล็กแค่นี้ครับผมผมน้อยครับ <laughs> เอาไปลองทำเล่นกันดูนะครับยังไงถ้าเกิดใครทำแล้วส่งรูปมาโชว์กันใน Facebook Fanpage ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปของผมเนี่ยไว้แล้วเพื่อนๆส่งรูปมาดูกันนะผมเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทำออกมาน่าจะดีกว่าผมของผมนี่แบบ <laughs> ผมน้อยผมน้อย <laughs> อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นวิดีโอขำๆคลายเครียดนะครับเป็น how to การทำผมแบบที่ไม่เหมือนใครและไม่เคยเจอที่ไหนบนโลกใบนี้มาก่อนนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดเราทำผมทรงนี้ออกไปเดินตลาดครับไม่มีใครไม่มองเชื่อดิทุกคนต้องมองเป็นสายตาเดียวกันแม้แต่หมูหมากาไก่แมวที่เดินผ่านก็ยังต้องมองเลยครับเชื่อผมลองดูลองดูรับรองคุณจะเป็นดาวตลาดดาวตำบลดาวอำเภอดาวจังหวัดดาว TikTok ดาวทั้งโลกแน่นอนเลยครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอของผมนี้ปล่อยออกไปจะมีคนทำผมทรงนี้ไปเดินตลาดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเจอที่ไหนถ่ายรูปมาให้ผมดูหน่อยอยากเห็นมากเลยส่งมาใน Facebook Fanpage ได้นะครับ โอเควิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ how to ง่ายๆนะครับเจอมาจาก TikTok นะครับขอบคุณนะครับ user จาก TikTok ท่านนี้นะครับ เอส หนึ่งหกเก้า ซี เอ็ม นะครับเอาไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวผมเจอวิดีโออะไรที่มันเฟี้ยวๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะจับมาบอกต่อลองทำพิสูจน์ให้เพื่อนๆคนได้ดูกันนะครับวิดีโอทรงผมแบบนี้อย่างนี้ไงล่ะอ่าเดี๋ยวต่อไปมีงานอะไรผมทำทรงนี้ไปออกดีกว่ารับรองครับแย่งซีนเจ้าของงานหมดครับ ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยลืมลืมลืมฉันเป็นมาดามมองสยองปะแลงกีเออนี่นะไอ้ วิดีโอนี้มีเท่านี้แหละนะคะทุกคนวันนี้มาดามมองปะแลงกระยองซีเออขอตัวไปก่อนนะคะฉันต้องขอตัวไปเดินจ่ายตลาดก่อนนะคะผักชีต้นหอมที่บ้านหมดค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีค่ะ เชต่อไปนี้เรียกฉันว่ามาดามมองปะแลงกิยองซีเออโอ้ยพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง